สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมกับสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสวดำเนินโครงการพัฒนาระบบให้เอกชนสามารถเป็นหน่วยงานส่งเสริม MSME ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่งเสริมพัฒนากลุ่มองค์กรเกษตรกร กลุ่มแปรรูปกล้วยกรอบบ้านยางน้อย บานาน่าทันเดอร์ ตำบลสระบัว อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้ระบบเศรษฐกิจในประเทศไทยได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเกษตรกรและกลุ่มเกษตรกร เพื่อเป็นการช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในการพัฒนาธุรกิจ และลดภาระของผู้ประกอบการ สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ จึงได้ยื่นคำขอรับความช่วยเหลือ ส่งเสริมหรือสนับสนุน จากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว และได้รับคัดเลือกให้เป็นหน่วยงานร่วมดำเนินโครงการพัฒนาระบบให้เอกชนสามารถเป็นหน่วยงานส่งเสริม MSME เพื่อสร้างกลไกการสนับสนุน ให้ผู้บริการทางธุรกิจภาคเอกชน สามารถมีบทบาทในการยกระดับศักยภาพการดำเนินธุรกิจของ MSME ด้านการเกษตร ในประเด็นที่ตรงกับความต้องการของเกษตรกรรายย่อยและผู้ประกอบการ และเพื่อให้มีกระบวนการต้นแบบในการให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนผู้ประกอบการ MSME ด้านการเกษตร สร้างโอกาสให้ภาคเอกชนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาธุรกิจของเครือข่ายสมาชิกสภาเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกรรายย่อย และผู้ประกอบการมากยิ่งขึ้น จากการคัดเลือกกลุ่มเกษตรกร องค์กรเกษตรกร ผู้ประกอบการ MSME ในธุรกิจการเกษตร ที่มีฐานะเป็นนิติบุคคล ซึ่งจดทะเบียนถูกต้องกับหน่วยงานภาครัฐ เพื่อคัดเลือกเข้าร่วมตามโครงการข้างต้น กลุ่มแปรรูปกล้วยกรอบบ้านยางน้อย บานาน่าทันเดอร์ จึงได้รับการคัดเลือกเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ โดยประธานกลุ่มคือ คุณจิตตานันท์เข็มแสง ผลิตภัณฑ์ของกลุ่มคือ กล้วยทอดกรอบ จุดเด่นคือ กล้วยทอดด้วยน้ำมันรำข้าว ซึ่งไม่มีสารก่อมะเร็ง ไม่มีส่วนประกอบของผงชูรส เนื่องจากผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าท้องถิ่น และพฤติกรรมผู้บริโภคมีความทันสมัยมากขึ้น เพื่อเป็นการสร้างการรับรู้ของบรรจุภัณฑ์ และสร้างความโดดเด่นของบรรจุภัณฑ์ ให้มีสีสันสวยงาม มีความทันสมัย ทำให้ผู้บริโภคตัดสินใจเลือกซื้อสินค้า ในด้านปัญหาและความต้องการของกลุ่ม คือ ขาดการสร้างการรับรู้ของบรรจุภัณฑ์ เนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไป จึงต้องทำให้ผลิตภัณฑ์มีความน่าสนใจมากขึ้น เพื่อให้แข่งขันในตลาดได้ง่าย และเป็นที่จดจำของลูกค้า ปัญหาและความต้องการของกลุ่มเกษตรกร ต้องได้รับการแก้ไขตามความต้องการของเกษตรกร ภายใต้แนวทางหลักวิชาการ เราจะติดตามดูการแก้ไขปัญหาของเกษตรกรและทีมที่ปรึกษา ว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงได้หรือไม่ในตอนต่อไป